พื่อนทุกคนนะคะ วันนี้สาธิตาก็จะมาไลฟ์สด เพิ่งขึ้นค่ะเพิ่งขึ้นมาได้20 นาทีนะคะ คุณพี่เบญจลักษณ์ เน็ตไม่ค่อยค้างไหมคะน้องสาเน็ตไม่ค่อยแข็งแรงค่ะเน็ตไม่ค่อย บอสสั่งงานมาให้มาไลฟ์สด ท่านด้วยนะคะ คุณบุญส่งบอกว่าสวัสดีน้องส้มคน ตาไปแล้ว สวัสดีค่ะ วันเลย ทานแต่ผลไม้ พี่สาก็ สุขภาพไม่แข็งแรง เป็นไงน้องขวัญ